อ่ะก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมชัยวัฒน์ ชินวงศ์นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มาเริ่มต้นการสร้างหุ่นยนต์ด้วยภาษา Python นะครับ โดยใช้ Microcontroller ก็คือเจ้าตัว Raspberry Pi Pico นะครับ ผมก็จะมาแนะนำการเรียกใช้งานขา จี พี ไอ โอ นะครับ แบบ Output นะครับ ซึ่งการใช้งานขา จี พี ไอ โอ ในรูปแบบของ Output เนี่ยนะครับ เขาก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ก็คือเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็แบบอนาล็อกนะครับ ในคลิปนี้ก็ มาเริ่มต้นกันแบบดิจิตอลแล้วกันนะครับ สำหรับขา จี พี ไอ โอ นะครับของ Raspberry Pi Pico เนี่ยนะครับ ที่มีการใช้งานแบบ digital output เนี่ยนะครับ มันมีขาอะไรบ้างนะครับ ก็คือเจ้าตัว Raspberry Pi Pico เนี่ยนะครับ จะมีขา Pin out ที่ให้เราใช้งานได้ทั้งหมด ยี่สิบหก ขานะครับ แต่ที่เราจะใช้งานโดย เชื่อมต่อกับโมดูลเนี่ยนะครับ จริงแล้วก็จะใช้งานได้แค่ ยี่สิบห้า ขานะครับ แต่ขาที่ สิบหก เนี่ยเขาจะ built in ไว้ในบอร์ดเจ้าตัว Raspberry Pi Pico เลยนะครับ ก็คือ built in ในส่วนของ เอ ดี ซี นะครับ เอ ดี ซี สาม หรือว่า จี พี ยี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งการ built in ของเขาเนี่ยเขาก็ได้เชื่อมต่อกับโมดูลวัดอุณหภูมินะครับดังนั้น ในตัวเจ้า Raspberry Pi Pico เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะวัดอุณหภูมิได้นะครับ โดยใช้ขา จี พี ยี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นขา จี พี ไอ โอ เนี่ยที่ ยี่สิบหก นะครับ ทีนี้โมดูลแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแบบ Output นะครับ ในลักษณะของ Digital Output เนี่ยนะครับ ก็ก็คือโมดูลเนี้ยฮะ ก็คือโมดูลหลอด อาร์ จี บี พูดง่ายๆก็คือพาเพื่อนๆเปิดปิดหลอดไฟนั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็น พื้นฐานของการเขียนโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ผ่านไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่แล้วแหละนะครับ อาร์ จี บี แอล อี ดี ในบ้านเราเนี่ยนะครับที่มีขายเนี่ยจะมี สอง ชนิดนะครับ ก็คือชนิดแรกเป็น Common Anode นะครับ ชนิดที่ สอง ก็จะเป็น Common Cathode นะครับ หลอด อาร์ จี บี เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็คือสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ เขาจะมีขา อยู่ขาหนึ่งเอาไว้สำหรับ รวมกันนะครับ เราเรียกขานี้ว่าเป็นขา Common นะครับ ซึ่งขาที่เอามารวมกันเนี่ย ก็จะเชื่อมต่อไว้กับ ขั้วบวกนะครับ หรือว่าขั้วลบนะครับ ถ้าเป็น Common Anode เนี่ยขารวมกันเนี่ยเขาจะต่อ เชื่อมต่อไว้ที่ขั้วลบนะครับ ถ้าเราต้องการให้หลอด อาร์ จี บี เนี่ยเปล่งแสงนะครับ เราก็จะ ใช้ขา อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ แล้วก็เอา ขาที่รวมกันเนี่ยต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ ขาที่รวมกันนะครับ ก็จะเป็นขาที่ยาวที่สุดนะครับ สำหรับอันที่สองเนี่ยก็จะเป็น Common Cathode นะครับ Common Cathode ก็คือขารวมเขาจะต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ ส่วนขา อาร์ จี บี เนี่ยถ้าเราต้องการให้หลอด อาร์ จี บี ของเราเปล่งแสงเราก็ต่อเข้ากับขั้วลบนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับโมดูลนะครับที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับสำหรับโมดูล อาร์ จี บี แอล อี ดี เนี่ยครับของผมณตอนนี้ก็จะเป็น ชนิด Common Cathode นะครับก็คือขารวมเนี่ยจะต้องต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ ส่วนขา อาร์ จี บี เนี่ยก็จะต่อเข้ากับขั้วลบนะครับ ดังนั้นเวลาเราเขียนโปรแกรมเพื่อที่ให้หลอด อาร์ จี บี ของเราเปล่งแสงเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาขานะครับ Common เนี่ยต่อเข้ากับขา วี ซี ซี นะครับแล้วก็ ขา อาร์ จี บี เนี่ยเราก็ต่อเข้ากับ ขา ไอ โอ นะครับหรือว่าขา จี พี ไอ โอ ของ Raspberry Pi Pico นะครับหรือว่าบอร์ด Shield ของผมที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยเวลาเราเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อที่จะให้หลอด อาร์ จี บี เนี่ยเปล่งแสงนะครับเราจะต้องทำการเขียนโปรแกรม ถ้าเป็นดิจิตอลนะครับเราจะต้องเอ่อ ส่งค่า logic ศูนย์ออกมานะครับเพื่อที่จะให้ขา อาร์ จี บี ที่เราส่งค่า logic ศูนย์ออกมาเนี่ยนะครับมีสถานะเป็นศูนย์โวลต์นะครับ ถ้าเมื่อมันมีสถานะเป็นศูนย์โวลต์แล้วเนี่ยนะครับ ขาหนึ่งเราไปต่อไว้ที่ วี ซี ซี อยู่แล้วถ้าเราส่งสถานะ logic ออกมาเป็นศูนย์โวลต์นะครับมันก็จะทำให้หลอด อาร์ จี บี ของเราเปล่งแสงหรือว่าถ้าเราส่งมาในรูปแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับหรือว่าเป็นแบบ Analog Output เนี่ยเราก็ต้องกำหนดค่าแรงดัน ไฟฟ้าที่ขาของ จี พี โอ เนี่ยให้ต่ำกว่า วี ซี ซี นะครับก็คือให้ต่ำกว่าถ้าเป็น Raspberry Pi เนี่ยก็ให้ต่ำกว่า สามจุดสามจุดสาม โวลต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวค่อยไปพูดกันในเรื่องของ Analog Output นะครับตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่อง Digital Output ก่อนนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับเป็นโมดูลที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นโมดูล อาร์ จี บี เอาไว้สำหรับฝึกเขียนโปรแกรม ในเรื่องของ ดิจิตอลนะครับ Output นะฮะ ซึ่ง ไอตัวโมดูลตัวนี้นะครับเป็นโมดูลแบบ อาร์ จี บี Common Cathode นะครับนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับเราจะต้องเอา สายไฟนะครับที่เป็นสีแดงนะครับเสียบเข้ากับ วี ซี ซี นะครับ และหลังจากนั้นเราก็เอาไปเสียบเข้ากับบอร์ด shield ของผมนะครับใช้ขาไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ จะเสียบสายไฟตัวนี้นะครับเข้ากับ ขาสีแดงนะครับก็คือเป็นขา วี ซี ซี นะครับ ส่วน ขา อาร์ จี บี เนี่ยนะครับ ลองทดสอบใช้ขานี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับ อี พี สิบ แล้วกันนะครับ นี่นะนี่คือ ลักษณะของการต่อวงจรนะครับ โอเค เอาละ หลังจากที่เราต่อวงจรเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราทำการเปิดโปรแกรมนะครับ Thonny ไอ ดี อี ขึ้นมา หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Thonny ไอ ดี อี ขึ้นมานะครับ เราให้เราเสียบ เจ้าตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ เข้ากับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเลยโดยผ่าน สาย ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูนะฮะเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมนะครับ ควบคุมการปิดเปิดหลอดไฟนะฮะ โดยใช้ภาษา Python นะครับ อันดับแรกให้เรา new file ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยคลิกตรงนี้หรือไปที่ไฟล์แล้วก็ new file ก็ได้นะครับ ผมก็จะไปคลิกตรงเครื่องหมายบวกตรงมุม บนซ้ายตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ area ขึ้นมาหนึ่ง area นะครับ เอาไว้สำหรับ การเขียนโปรแกรมนะครับ ให้เรากด restart ไปทีหนึ่งก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วให้เรา ทดสอบดูว่านะครับ เจ้าตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico เนี่ยกับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกันหรือยังนะครับ ให้เราไป คลิกตรงนี้ครับ stop ทับ restart ตรงนี้ครับปึ๊บอ่าโอเค ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราคลิกแล้วเนี่ยนะครับ เมนู run ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นขึ้นเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย แสดงว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับ กับ เจ้าตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันแล้ว ดังนั้นเราก็ทำการเซฟนะครับ Save as นะครับ ถ้าเราเนี่ยนะครับเชื่อมต่อเจ้าตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico กับคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเราเซฟเนี่ยนะครับ เขาจะมี pop up ขึ้นมาให้ประมาณนี้ก็คือให้เราเลือกว่าเราจะเซฟไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าเราจะเซฟไว้ที่ ตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico เลยนะครับ อตอนนี้ให้เราลอง เซฟไปที่ คอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ นี่ผมก็จะคลิกไปที่ This Computer นะครับ แล้วก็จะตั้งชื่อว่า อาร์ จี บี แล้วกันเนาะ อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี underscore test นะครับ เวลาเราตั้งชื่อเนี่ยนะครับ เราก็พยายามที่จะ สื่อความหมายของ ของไฟล์ที่เรากำลังทำอยู่นะครับ มันก็จะเป็นการดีนะครับ ทีนี้ type นะครับ type ถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์ในถ้าสมมุติว่าเราเซฟเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ type ก็จะเป็น type Python ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เซฟเลยปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ ไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ พร้อมที่จะทำการเขียนโปรแกรมนะครับ ควบคุมอุปกรณ์นะครับ โดยใช้ภาษา Python แล้วนะครับ คำสั่งนะครับที่เราใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ของเจ้าตัว Raspberry Pi Pico ตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับคำสั่งการเขียนโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ของ Microcontroller ตัวอื่นเหมือนกันนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องทำการประกาศขานะครับ ว่าตอนนี้เรา กำลังเรียกใช้งานขาอะไรนะครับ ในโหมดอะไรเหมือนกับ Arduino นั่นแหละนะครับคำสั่งเรียกใช้งานขานะครับ เราจะต้องนำเข้าโมดูลที่เกี่ยวข้องกับ pin out นะครับ โดยใช้คำสั่ง from นะครับ from machine นะครับ import pin นะครับอ่าไอ้ตัวนี้ก็คือเราจะต้องทำการนำเข้า library นะครับ ในส่วนของโมดูลนะครับที่สามารถที่จะกำหนดขา pin out ในโหมดต่างๆนะครับ ก็คือ from machine import pin นะครับ พอเรานำเข้านะครับโมดูลที่เกี่ยวกับ pin out แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำการกำหนดนะครับขา จี พี ไอ โอ นะครับ หรือว่า pin out ของเราเนี่ยในโหมดที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เรากำลังเรียกใช้งานโหมด output นะครับแบบดิจิตอลนะครับ ก็คือโหมด output นั่นแหละนะครับ ผมก็จะทำการประกาศนะครับผมก็จะทำการประกาศชื่อขึ้นมาหนึ่งชื่อนะครับ ผมก็จะประกาศคำว่าอะไรดี แอล อี ดี แล้วกันนะครับ แอล อี ดี แล้วก็กำหนดขา pin out ของผมเนี่ยนะครับ หรือว่าขา จี พี ไอ โอ ของผมเนี่ยนะครับ ในโหมด output นะครับ ซึ่งในโมดูล pin นะครับ ซึ่งในโมดูล pin เนี่ยนะครับ จะมี argument อยู่สองตัวก็คือขา จี พี ไอ โอ นะครับ ที่เราจะเรียกใช้งานนะครับ แล้วก็โหมดนะครับ ที่เราจะเรียกใช้งาน ขา จี พี ไอ โอ ที่ผมจะใช้ตอนนี้ก็คือ จี พี สิบ นะครับ ผมก็จะใส่เฉพาะเลข สิบ นะครับ แล้วก็โหมดนะครับ pin dot out นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะประกาศว่าเรากำลังใช้งานขา จี พี ไอ โอ ขาไหนนะครับ แล้วก็ในโหมดอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า แอล อี ดี นะครับ ทีนี้ผมจะลองสั่งงานดูนะครับในการสั่งงานนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการให้หลอดไฟเปิดนะครับ หรือว่าหลอดไฟปิดเนี่ยนะครับ ในโหมด output แบบดิจิตอลนะครับ มันก็จะมีการส่งค่า logic ออกมาอยู่ สอง ค่าก็คือค่า ศูนย์ กับค่า หนึ่ง นะครับ แต่โมดูลของผมตัวนี้นะครับเป็น อาร์ จี บี แบบ Common Cathode นะครับ ถ้าผมต้องการให้เขาติดเนี่ยนะครับ ผมจะต้องส่งค่า logic ศูนย์ ออกมา ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าขาหนึ่งเนี่ยผมไปต่อไว้ที่ วี ซี ซี แล้วนะครับ แล้วก็ขาสัญญาณตรงนี้นะครับ ผมต่อไว้ที่ขา จี พี สิบ นะครับ ดังนั้นถ้าผมต้องการให้หลอดไฟของผมติดเนี่ยนะครับ ผมจะต้องส่งค่า logic ศูนย์ ออกมานะครับ การส่งค่า logic นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนี้ครับ ก็คือตอนนี้เราประกาศขาของเราไว้ในตัวแปร แอล อี ดี นะครับ เราก็จะต้องพิมพ์คำว่า แอล อี ดี นะครับ dot value นะครับ อ่า value นี่คือรูปแบบนะครับของการเขียนโปรแกรมในภาษา Python นะครับ ข้างในเนี่ยผมก็จะส่งค่า logic ศูนย์ออกมานะครับ ทีนี้ผมจะลอง run ดูนะครับ เวลาเรา run นะครับ บางครั้งเราก็ไปคลิกตรง stop ทีหนึ่งหรือว่า reset ทีหนึ่งไปก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นเราค่อยไปคลิก run นะครับ ตรงนี้ปึ๊บนะฮะเห็นไหมฮะ หลอดไฟผมก็จะติดแล้วนะครับ แล้วทีนี้ผมลองส่งค่า logic หนึ่งออกมาดูนะครับปึ๊บอ่ะหลอดไฟของผมดับนะครับอ่ะเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะควบคุมการปิดเปิดหลอดไฟนะครับ หรือว่าควบคุมอุปกรณ์อย่างอื่นที่เป็นลักษณะของ digital output ได้นะครับอ่าทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการหน่วงเวลานะครับ การหน่วงเวลานะครับในภาษา Python เนี่ยก็จะแตกต่างจากการหน่วงเวลาในภาษา C ของ Arduino นะครับ ถ้าเป็นการหน่วงเวลาในภาษา C ของ Arduino เนี่ยเราก็พิมพ์คำว่า delay นะครับ แล้วก็ใส่เวลานะครับ ถ้าต้องการเอ่อหนึ่งวิเราก็ใส่เลข หนึ่งพันเนี่ยแต่ถ้าเป็นภาษา Python เนี่ยนะครับ มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือเราจะต้องนำเข้าโมดูลเวลาเข้ามาด้วยเหมือนกันกับนำเข้าโมดูล pin ตัวนี้นะครับ จาก library machine ตัวนี้นะครับผมก็จะนำเข้านะครับโมดูลของ time เข้ามานะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง from นะครับ from time นะครับ แล้วก็ im import module sleep นะครับ ซึ่งใน library ของ time เนี่ยนะครับ ก็จะมีโมดูลของเวลานะครับ ให้เราเลือกใช้เนี่ยหลาย ๆ โมดูลนะครับที่ผมใช้บ่อยๆก็จะเป็นโมดูล sleep นี่แหละนะครับ ก็คือถ้าเป็นโมดูล sleep เนี่ย หน่วยของเขาก็จะเป็นวินาทีนะครับ พอผมนำเข้าโมดูล sleep มาแล้วนะครับ จาก library time เนี่ยนะครับ ผมก็จะหน่วงเวลาสักหนึ่งวินะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า sleep อ่าหนึ่งวินะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเปลี่ยน logic ของผมให้เป็นศูนย์นะครับ ก็คือ ถ้า logic ของผมเป็นศูนย์เนี่ย ก็คือเปิดไฟนะครับ เปิดไฟเป็นเวลาหนึ่งวินะครับ และหลังจากนั้นผมก็จะปิดไฟนะครับ เป็นเวลาหนึ่งวิ แล้วผมก็จะเปิดไฟ เป็นเวลาหนึ่งวินะครับ แล้วก็จะปิดไฟ เป็นเวลาหนึ่งวิไหมอ่าปิดเลยแล้วกันนะครับผมจะปิดเลย จากนั้นเราลองมามา run ดูนะครับปึ๊บ อ่า เป็นยังไงครับ นี่ก็คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการ หน่วงเวลานะครับ เราก็ต้องทำการ import นะครับโมดูล sleep ใน library time เข้ามาด้วยนะครับ เพื่อนๆคงสงสัยว่า เออ มันจำเป็นจะต้องมีการ from ไหม from คืออะไร import คืออะไรนะครับ ถ้ารูปแบบแบบนี้นะครับ ในการ import module เนี่ย มันก็จะมีหลาย ๆ รูปแบบ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู สองรูปแบบนะครับ ที่ผม ได้ทำการทดลองใช้งานนะครับ ก็คือในรูปแบบของ from นะครับ from library แล้วก็ import ในส่วนของโมดูลของ library นั้นนะครับ อย่างเช่น <coughs> อย่างเช่นคำสั่งนี้นะครับ from machine import pin เนี่ยก็หมายความว่า ผมนำเข้า library ที่มีชื่อว่า machine นะครับ โมดูลก็คือ pin นะครับ ซึ่ง ใน library machine เนี่ย ก็จะมีโมดูลหลาย ๆ โมดูลนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การเรียกใช้งานนะครับ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ ก็จะมี pin มี เอ ดี ซี มี พี ดับเบิลยู เอ็ม มีเอ่อ อะไรอีกล่ะจำไม่ได้นะครับ หลาย ๆ ตัวเดี๋ยวค่อย ๆทำกันไปนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนำเข้า library ของ time นะครับ แล้วก็ในส่วนของโมดูล sleep ทีนี้ เอ่อเดี๋ยวผมจะ เลื่อนบรรทัดขึ้นไปติดๆกันแล้วกัน นี่ปึ๊บ อ่าแล้วก็ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้เพื่อนๆดู อ่าเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อนอ่าเวลาเราคอมเมนต์นะครับ ถ้าเราต้องการคอมเมนต์เป็นบรรทัดเนี่ยเราก็ใส่ sharp นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการคอมเมนต์แบบทั้งหมด เราก็ใส่ ฟันหนูสามอันแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง นำเข้าโมดูลนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวบางทีไปเจอแล้วอ้าวทำไมการนำเข้าโมดูลเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ การนำเข้าอีกโมดูลหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจะนำเข้าโมดูล pin นะครับ ใน library ที่มีชื่อว่า machine นะครับ ผมจะทำอย่างไรนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งว่า import machine เลยนะครับ import machine แบบนี้เลยนะครับ และหลังจากนั้น นะครับ ผมก็จะทำการ ประกาศ เรียกใช้งานขานะครับ จี พี สิบ ของผมในโหมด output นะครับ ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมจะกำหนดไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ ประกาศขานะครับ การประกาศขาเนี่ยผมจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า machine นะ แบบนี้นะครับ dot pin วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วผมก็จะใส่ขา จี พี สิบ ของผมก็คือ สิบ นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับโหมด output นะครับ ผมก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า machine เหมือนเดิมนะครับ machine dot pin dot out อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองรันดูนะครับ เวลารันผมก็จะเอาคำสั่งนี้แหละครับ copy มาเลยแล้วกันปึ๊บ อ่า เดี๋ยวลองเช็คนะครับว่าพิมพ์ถูกไหมนะครับ ตืดตืดตืดอ่า ลองรันดู อ่ะ นะครับ รันได้เหมือนกันนะครับ เปิดไฟได้เหมือนกัน ทีนี้จากสองตัวนี้นะครับ อะไรมันต่างกัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เรา import library นะครับ import ชื่อของไฟล์ library มาเลยเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์ library นะครับ ถ้าเรา import ไฟล์ library ของเขามานะครับ แล้วเราเรียกใช้โมดูลที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ import ในส่วนของโมดูลนั้นๆมานะครับ เราจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า machine หรือว่าขึ้นต้นด้วยชื่อ library ของเขานะครับ หรือถ้าผมอยากจะ import เวลาเข้ามานะครับ ผมก็จะ import time เข้ามาเลยนะครับ ผมก็จะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ import time จากนั้นผมก็จะพิมพ์ขึ้นต้นด้วย library ของเขานะครับ ก็คือขึ้นต้นด้วย time นะครับ dot module ที่ผมจะเรียกใช้งานก็คือ sleep นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้แล้วผมก็จะใส่หนึ่งโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเปิดไฟหนึ่งวิ แล้วก็ทำการปิดไฟหนึ่งวิ แล้วก็เปิดไฟหนึ่งวิ แล้วก็ปิดไฟอ่าปิดไฟเลยไม่ต้องมีเวลาอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองรันดูนะครับว่ามันทำงานได้เหมือนกันไหมนะครับอ่าเดี๋ยวลองปิดไฟก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวปิดไฟก่อน ตัวนี้เป็นเลขหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เปิดไฟค้างไว้ปุ๊บอ่าเราปิดก่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นศูนย์เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวผมจะลองรันดูปุ๊บอ่ะตัวนี้ผมยังเป็นศูนย์อยู่ลืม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 อ่ะตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวลองปิดไฟก่อนนะครับเดี๋ยวผมรันปิดไฟก่อน โอเค ทีนี้ลองรันดูนะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเขาก็สามารถที่ทำงานได้เหมือนกัน ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นการ import นะครับ library หรือว่า import module เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่ใช้ได้ สอง แบบนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพา สร้าง library ขึ้นมาเรียกใช้งานนะครับ ซึ่งมันก็จะง่ายนะครับ ง่ายมากกว่าพวกการสร้าง library ของ Arduino นะครับโดยซ้ำไปนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็ เป็นภาษา Python นะครับ ภาษา Python เนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ มันก็จะ ลักษณะของ การเขียนเนี่ยนะครับ พวกอัลกอริทึมเนี่ยถ้าเราเคยผ่านภาษา C มาเนี่ยมันก็จะง่ายเลยนะครับ เพราะว่าภาษา Python เนี่ยไวยากรณ์อักขระอะไรพวกนี้นะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ก็คือถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของภาษานิดหน่อยเนี่ยนะครับ ภาษา Python นิดหน่อยเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์โดย ใช้บอร์ด Raspberry Pi Pico โดยใช้ภาษา Python ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าสนถ้าสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามนะครับ หาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ติดตามนะครับ กดติดตามกด ไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็จะได้ทำคลิปใน การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ด้วยภาษา Python นะครับ โดยใช้ ไมโครคอนโทรลเลอร์ของ Raspberry Pi Pico นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับที่ ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับ เรื่องของการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์นะครับ โดยใช้ภาษา Python นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ